วันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม วันนี้วันพฤหัส ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เจ็ดโมงสี่สิบหกนาที ก็เจอแมงมุมประหลาดนะครับ ก็คือว่าเป็นแมงมุมที่ ไม่ค่อยจะเจอ ไม่ค่อยจะเห็น ได้ บ่อยนัก โอเคเนาะ ขาจะยาว ตัวประมาณ ความกว้างของขาเนี่ย เท่ากับเหรียญบาทครุฑสมัยก่อนใหญ่ๆอ่ะ เออ แต่เราจะเห็นข้อเหรียญ เอ่อ ข้อขาที่งอ ถ้าเอานิ้วผมมาเทียบนะ ก็จะ อ่ะ เอาปล่อยปล่อยไปเลย ปล่อยให้เกาะไปเลย <coughs> เนี่ยนิ้วผม ประมาณนี้เลย อืม แมงมุมมาแหละ แปดขา โอเคนะครับ อ่า
ถ่ายรูปอะไร
แมงมุม แมงมุมประหลาดไม่เคยเห็น
อ่าเหรอเหรอ
เนี่ย หน้ามันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คือทุกทีเราจะเห็นพันธุ์อื่น อันนี้พันธุ์นี้ผมไม่เคยเห็น
อ๋อ <laughs>
<laughs>
ไปเที่ยวบ้านแมลงที่
อ๋อ
เวลาไปนั่นอ่ะมีแปลกๆเยอะ
อ๋อ เป็นสตาฟเหรอ หรือว่าไงครับ
จะเป็นเป็นเลยตัวเป็นๆเลย <laughs>
อ๋อเหรอ ผม ผม ผมเห็นทางนู้นนะนะแพร่หรืออะไรนะ
เคยผ่านเออเออที่ทางไปไปงาวทางไปงาวอยู่นั่นแหละ
อ๋อ ทางไปงานเออใช่ใช่ ผมเห็นด้านซ้ายมือ
บ้านแมลงอ่ะโอ้มีแปลกๆเยอะ
อ๋อ เขาแสดงว่าเขาเพาะเลยเนาะ
เขาไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันพวกนักกีตาร์เขาเขาอยู่กับป่าไม้
อ๋อ เพาะแต่ว่าไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย
คือประมาณว่าไปเจอมาเขาก็เอามาเพาะแล้วก็ใครอยากดูก็เข้าไปดู
คงอย่างนั้นอ่ะเออเออ
อ๋อ โอเค
มีแปลกๆเยอะ
ขอบคุณครับ อ่า โอเคนะครับ เรียบร้อย